ช่ไหม
มัน
ยินดีต้อนรับ
ใช่
กลัว
ที่กลัวคือ
เข้าสู่ช่องช่างพงไอเดีย
มันลงคลองตรงนั้นใช่ไหม
ไม่กลัวรถมัน
ชาแนลนะเช้านี้นะ
อ๋อเคย
ไหลไปเลย
เรามาถามลุง
ไม่กลัวรถมา
ตอนไอ้นั้นไง
คันอื่นมาแซง
เหรอ
ตอนไปตลาดตอนเช้าน่ะเคยกลับอยู่กลางถนนน่ะแต่ว่าอันบ้านลุงถนอมแบบนี้ยังไม่เคยกลับ
มาชน
เหรอมันไม่กลับ
บ้านลุงถนอมนี่สบายแล้วมัน
ยังไม่เคยกลับ
เพราะว่ามันมันอยู่
มันกว้าง
อืม
ไกลโค้งผมมาเฮือนลุงถนอม
มันเป็นไอเอียงเอียงนะยังไม่เคยกลัว
อืม อื ม
เลี้ยวบัดรถเขามาจะเอ๋ว่าไอ้เสียว
สาเหตุที่ไม่ยอมกลับรถอยู่หน้าบ้านลุงถนอม เพราะว่ากลัว
ต้องไปกลับหน้าวัด
ต้องไปกลับอยู่หน้าวัด
แม่นึกว่าตัวไปกลับอยู่ที่อันบ้านมะนาวไหม
ถูกไหมอ่ะ
อืม
ถูกไหมฮะ
<laughs>
เป็นไงเติมกี่ถังแล้วรถ
ครั้งเดียว
ถังเดียว
มันมีถังเดียว
เติมตั้งแต่วันนั้น เออ
เหรอ
เออ
เติมกี่รอบแล้วก็ได้
รอบเดียว
รอบเดียว
มันบอก
รอบเดียว
กี่พัน
ตอนนี้มันบอก
<coughs> พัน
พันหนึ่ง
พัน
เติมหนึ่ง
ถ้า
<coughs> พันหนึ่งร้อยนี่แหละ
พัน มันจะหมดหรือยัง
ยัง
เหลือเยอะอยู่เหรอ
โอ้ตอนเย็นก็ไปรออีกสิ
โอ้ย
อืม
นู่นไปบ้านกับตันนู่นเนาะ
วาย ไกลโพด
นี่ในเอฟ ซี
เอาน้องมาก็ไปแล้วไปใกล้ เจ้าก้าวแล้ว
<coughs> หมาบอกฉันจะเป็นลม
รถน้องปอนเริ่มจะเป็นในจังกึมแล้ว
เหรอ
อืม
ทำไมอ่ะ
หึ
อืม
มันเป็นยังไง
อะไรเหรอ
ฮะ
เมื่อก้าวพูดถึงแดจังกึม
เดี๋ยว เดี๋ยวรถมา เดี๋ยวหมา เดี๋ยว
อ
อื
หืมา
ม
ม
วิ่งตัดถนนอะไรอย่างนี้ไง
ระวังรถระวังหมา
อ
อืม
ระวังรถข้างหืน้า
ม
ระวังโค้งระวังโค้ง
ใช่
เออ ระวังแยก
อ๋อมีเมียเป็นผู้กำกับ
อืม
ใช
อ่ืมสุดทางไม่มีโอกาสได้หลับหรอกมึง
นี่
<laughs> ถ้าตัวแก่
ใช
ไม่ถ้าตัวแกไม่เปลี่ยนขับ
ใช่
นี่แหละเป็นพลขับก็ต้องเป็นแบบนี้ไม่มีทางที่จะได้นอน
ใช
อืม่
อยากจะขับรถแบบสงบเงียบเงียบสงบสงบก็ไม่ได้
อืม ใช่
ไม่ใช่อะไรหรอกมัน
ใช่
ยังมือใหม่อยู่ยังไม่อยากให้แบบขับเร็วหรือว่าอะไรอย่างนี้
เอ้ยอันนี้มือเก่าก็ยังเป็นอยู่
มือเก่า
ใช
ตามมือเก่า
ตลอดเส้นทาง
่ <laughs>
ก็ดีแล้วเขาช่วยดูรถดูอะไรให้อืม
เหรอ
เมียไม่รักเขาไม่เตือนหรอก
อื
โอ้แสดงว่ากูไม่รักนี่หว่า
ม
<laughs> กูหลับตลอดทาง
อันนั้นเขาเรียกว่าไว้ใจแล้วอะไรแบบ
<laughs>
ใช่
เหรอ
ไว้ใจได้แล้ว
ไหมนาย
นี่ก็ไม่เคยขับชนนะ
นะ
ใช่
ก็เขาเขากลัวคนอื่นน่ะมาชนเรา
อื
พอจะชนชนกำแพงบ้านตัวเองนะพอมาต่อยนะเออ
ม เหรอ มันมีกำแพงด้วยเหรอบ้านนี้
ฝาบ้านข้างหน้าไง
เหรอ
จอดบึ้มเลย
อาจจะเห็นแล้วไง
<laughs>
<laughs>
นี่เอฟซีล่าสุดนะเมื่อคืนโกโกไลท์ก็ ขับรถไปเต่างอยลำพังสองคน
ลำพังยังไงสองคน
นะ
โชว์เดียว โชว์คู่เออโชว์คู่
แล้วทีนี้
นะทีนี้
มันมันเป็นตลาดนัดเต่างอยใช่ไหม
มันคลองถม
อ่า
รถเยอะมาก
ตลาดนัดคลองถม
ไม่มีแทบไม่มีที่จอดนั่นแหละ
แล้วทีนี้ รถเนี่ยจะเยอะ
เยอะมาก
พอรถเนี่ยเยอะปุ๊บมือใหม่หัดขับมันก็จะหาที่จอดยาก
ใช
อืม่
คือถ้าจอดมันว่างคันหนึ่งใช่ไหมระหว่าง ข้างถนนเนี่ยว่างคันหนึ่งเขาไม่สามารถจอดได้ถ้าเป็นมือใหม่นะ
ของผมไม่ยากเลย
อืม
อืม
ผมไปผมก็จอดได้เลย
อืมจอด
หรือว่าไปจอดในวัด
อืม
จอดในวัด นั่นไงว่าแล้ว
<laughs> แล้วเดินข้ามคลองไปเหรอ
วัดมันกว้างนี่หว่า
ใช่เดินข้ามสะพานเอา
แมน
วัดไหนอะ
วัดพระธาตุอัน
วัด
วัด
เตางอยเด้
พระธาตุไง
สวยๆอ่ะที่เราไปจอดรอแม่มาต่อยซื้อหมูกระทะป้า
เอ
เอ้า
อ
สมัยนั้น
แล้ว
ก็เดินข้ามไป
ตลาดนัดมันอยู่ใกล้เลยนะ
ไม่ไกลหรอก
เดินข้าม
ข้ามฝั่งไป
ข้ามฝั่งไปหลังวัดมันจะมีสะพานข้ามไปเตางอยเด้
มันมีสะพานให้ข้าม
อ๋อ
มันจะข้ามไปก็ถึงตลาดนัดเลย
โอ้ถ้าสมมุติว่า
โอ้โห
ถ้าสมมุติว่าแม่ไปด้วยเมื่อวานน่ะแกคงจะจอดที่นี่
อืม
แล้วก็พาแม่เดินไป
เดี๋ยว
แมน
คอยพูดเล่นเฉยๆนะว่าให้จอดที่ประทาดแล้วเดินไปเอา นี่เอาจริงเลยเหรอ
เอาจริง
อืม
แล้วคนเขามองแกไหมก้าว
อันน่า
ฮะบ่ม่วงเด้
คนเขามอง
แล้วเมื่อวานหลังหลังจากไปตลาดเสร็จน่ะหนูไปกดเงิน
มันเป็นกิโลเลยนะเดินน่ะ
หนูไปกดกดเงินอยู่ที่ปั๊มน่ะแกไม่กล้าจอดเทียบฟุตบาทนะแกจอดอยู่ตรงเกาะกลางถนนที่เราเคยจอดพักรถกันอ่ะ
อืม อืม
น้ำกำลังจอดตรงนั้น
หนูก็เลยบอกว่า เอาขับเข้าไปจอดตรงนู้นเลยอาจจะได้ชินหัดจอดให้มันชินอ่ะแกก็ขับเข้าไป
อืม อืม
ห่างไกลจากไอ้นั่นเยอะเลย
มา
อืมยังไม่มั่นใจ
ใช่
บ่บ่
กลัวมันไปสอยฟุตบาทเขา
ใช่กลัวมันไปสอยฟุตบาท
รถคันอื่นก็คือกัน <laughs> บ่แม่นรถผมคนเดียวอืม
อืมไม่มั่นใจนิดหน่อย
กลัวมันขูดนะเรายังกะระยะอะไรไม่เป็น
เออ
แต่ว่าพี่กัปตันก็บอกไว้แล้วว่าต้องประมาณนั้นประมาณนี้เรายังไม่มั่นใจเท่าไหร่
ต้องการระยะ
ใช่
อืมขี่อยู่ดีๆฝั่งนมจะชนหรือเปล่าว่าข้างหน้ามันโดนหรือยัง
อืม
<laughs>
<laughs>
แต่ว่ารุ่นนี้นะไม่มีเหยียบเบรกเข้าโค้งนะเหยียบคันเร่งเข้าโค้งนะ
อืม
คนเขามีฝีมือ
ลูกศิษย์ใครจะว่าเอา
คนเซียน
เออ
การขับรถมันต้องโอ้แต่เกียร์ออโต้มันได้อยู่เนาะ
บ่ที่ว่าเหยียบมาคือมันบ่แม่นโค้งหักดอกโค้งแบบนี้เป็นนี่ก็เหยียบได้
อืม
ขับรถเป็นอย่างเดียวไม่พอได้
อืม
อืม
มันต้องขับรถ แล้ว
แล้ว
ติดอยู่
อืมขับรถแล้วติด
มันมันไปดับอยู่ตรงทางเนิน
อ๋อบ่
นะมันต้องมีประสบการณ์ถ้าใครขับรถเป็นอย่างเดียว
เอาพี่นายแนะนำแนะนำ
อืมขับรถเป็นอย่างเดียว
เอา ค่อยค่อยขับไม่เป็นแต่ค่อยเป็นทฤษฎีทำไง
แนะนำหน่อย
ผมเคยขับรถเป็นมั่นใจในตัวเองสูง
อืม
แต่ก่อนขับรถเกียร์ธรรมดา
ไปดับที่ไหน
ไปขึ้นห้างไปขึ้นห้างแล้วจังหวะ
ลานจอดรถที่ห้าง
ใช่ลานจอดรถที่ห้างมันสูงขึ้นแล้วเขาติดอยู่ตรงนั้น
อืม มัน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 ขึ้นไปแบบนี้ใช่ไหมมันขึ้นไปแบบนี้แล้วมันก็โค้ง
รถติด ใช่รถติดเอ้า
อ่ะ
ชิบหาย
ทำยังไงอ่ะ
ตอนเรียนมันไม่มีรถติดแบบนี้นี่หว่า
มันไม่ได้ขึ้นเนิน
<laughs> ทำไงอ่ะ
เอ้าแล้วกูจะไปต่อยังไงเนี่ย เหยียบว่าจะไปต่อมันก็ดับ
อืม
สตาร์ทเครื่องว่าจะเปลี่ยนเกียร์มันก็ถอยหลังใส่เพื่อน
อืม
เอาไงแล้วกูตินี้ซวยแล้ว <laughs> คาอยู่ตรงนั้นเกเรอยู่
แล้วเจ้าทำยังไงทีนี้
ฮะ ค่อยก็หาทางพี่เอาจนได้ สุดท้ายไปต้องไปเรียนใหม่ต้องไปเรียน
เหยียบเลยบ่
ขึ้นมอ
ดับตรง ตรงโค้งขึ้นอะขึ้นได้ แต่ต้อง
โค้งขึ้นมอไง
ต้องปิดเครื่องแล้วก็สตาร์ทขึ้นตรงโค้งอะจอดให้มันได้ตรงตรงตรงทางเนิน
แล้วแล้วเป็น
อืม
ใช่ แต่ถ้าเกียร์ออโต้อะมันจะมีเกียร์พยุงช่วย มันจะช่วยของมันเอง ถ้าเกียร์ธรรมดามันจะไม่ช่วยนะ
ใช่
เราต้องทำเอง
เมื่อวานอะไรนะพี่กัปตันบอกว่าถ้ามันขึ้นขึ้นเนินอะไรเงี้ย มันไม่ไหวมันจะอะไรนะ turn เกียร์ให้เองเหรอ
อืม
อืมมันเป็นรถรุ่นใหม่
นั่นแหละมันเป็นแบบนั้นแหละ
ถ้ามันไม่ไหวมันจะ turn เกียร์ขึ้นให้เอง
ใช่
เฮ้ย
อืม
ไม่ต้องทำอะไรเลยแกบอก มีปุ่มให้กดแต่ไม่ต้องทำหรอก มันจะ turn ให้เอง
อืม มันมันก็ดีออโต้อะ
อืม
สำหรับคนที่แบบไม่ต้องใช้ทักษะขับเยอะ แต่ถ้าเกียร์ธรรมดา <laughs> ไม่รอด
แต่แปลกนะไม่มีคันไหนกล้าแซงนะ
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าเรา <coughs> สายเป็นงูหรือเปล่าไม่รู้
ไม่ได้ใส่เลย
เหรอ
อืม
อย่าคิดอันนั้นนี่ได้เฮ้ย ถ้าสมมติว่าขับออโต้แล้วอย่าไปขับเกียร์ธรรมดาได้
นะ อืม
ขึ้นเนินตายได้
ตายเลย
มันไม่เหมือนกันเลย
ไม่
หนูว่าน่าจะ
เกียร์ธรรมดาก็พอเป็นอยู่
อืมจังเคยดับกลางเนินหรือยัง
ยังไม่เคยดับ
นั่นแหละ เคยจอดกลางเนินหรือยัง
ยัง ถ้ามันดับกลางเรือผมก็จะปล่อยมันไหลกลับหลัง
นั่นแหละ มันไหลกับหลังมีรถตามหลังมานี่แหละงานเข้า
เป็นโทษเป็นโทษเขา
นั่นแหละ
ใช
อีก เป็นสิบสิ่ บคัน
ผมต้องเล็งอะไรที่ให้มันรถหยุดได้
สมมุติว่าเราติดอยู่กลางเนิน เราจะเบิ้ลไปเลย เราก็ต้องปล่อยขาออกจากเบรกใช่ไหมเออ
อืม
เราไปถึงคันเร่งมันจะไหลตอนนั้นแหละ
แล้วก็จะเหยียบคันเร่งแล้วค่อยปล่อยเบรก
มันมันไม่เหมือน มันไม่เหมือนเกียร์ออโต้เลย
เราก็เอาขาออกจากคันเร่ง เพื่อที่จะมาเหยียบเบรกเหยียบคลัตช์แล้วก็ใส่เกียร์
มันไม่ได้เลย
<laughs> ผมก็จะปล่อยให้มันไหล แล้วก็เร่งไว้มันมีเสาหรืออะไรให้มันหยุดตรงนั้น
อืม
กลับไปอาจจะได้หัดเรียนกระปุกก็ได้
อันนี้ปอนสอนนะ
เหรอ
ใช่ปอนปอน
ฮะ เฮ้ยหนูเคยหัดหัดขับสามล้อ
เหรอ
เบรก
อ้าว มีการสอนกันแล้วพี่น้องเอ้ย
หัด หัดวันแรกเลย
นะคะ
เบรกไม่เป็น
นี่ในเอฟ ซี
เป้าหมายคือนะคะ
ปอนอะเบรกไม่เป็นเบรกหลักกิโลอะ
เสาหรืออะไรก็ได้นะเพื่อที่
หลักกิโลไว้ก่อน
เออลงให้นา
จะเบรกได้
โอเค
เลย
ตอนรถ
ต้องจบ
เอาหลักกิโลไว้ก่อน
ถอยหลัง คลิปนี้ก็จะประมาณนี้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ
ลงให้หน้าเลย
นี่ใน เอฟ ซี ครับ
ไปเอามาเอา